เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาซื้ออะไร เดี๋ยวจะไป unbox ให้ดูกัน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ไลฟ์สไตล์ แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของน็อตนะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคืออะไร มาซื้อแล้ว หลังจากคิดไปสองชั่วโมงนะคะ
ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ วันที่เราไปกินนาเบโซนะคะ วันนั้นเป็นวันที่คุณจูสเอารูปนาฬิกาเรือนนี้มามาให้ดูนะคะว่าสวยไหมราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกว่า นาฬิกาเรือนนี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากเนาะอยู่ที่หลักหมื่นนะคะ จริงๆต้องบอกว่าหมื่นปลายๆเนาะเกือบๆหลักแสนแล้วเนาะราคาตัวนี้ค่ะเป็น Tag Heuer นะคะ หรือถ้าเป็นภาษาเยอรมันคือ Tag Heuer นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการที่เราขอเล่า brand experience กับการช้อปปิ้งที่ Tag Heuer หรือ Tag Heuer ที่ Central World ให้ให้ฟังกันละกันนะคะ ถ้าหลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้กันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เป็น Swiss Made นะคะ คือ Tag Heuer เนี่ยค่ะ เป็นแบรนด์ของนาฬิกาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพราะฉะนั้นภาษาที่เขาใช้ก็จะเป็นภาษาเยอรมันเนาะ ชื่อแบรนด์นะคะ เป็นภาษาเยอรมันก็คือ Tag Heuer นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าคุณจูดออกเสียงจะชัดเจนกว่านะคะ รุ่นที่คุณจูดซื้อมาเนี่ยค่ะ คือรุ่น Formula วันนะคะหนึ่งนะคะที่พิจารณาคู่กันก็คือ Tag Heuer Formula วันเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนั้นเป็น Limited Edition ที่เป็นรุ่นของที่เรียกว่า Co-creation ร่วมกับ Red Bull นะคะ แต่ตัวนั้นจะดุนิดนึงนะคะ เวลาใส่ก็เลยบอกว่าเป็นตัวนี้ดีกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนั้นน่ะเนื่องจากเป็น Limited Edition นะคะ ก็หาของยากพอสมควรค่ะ รุ่นนี้ตัวนี้นะคะ Formula วันเป็นเรือนสุดท้ายของที่ร้านแล้วด้วยนะคะ ทั้งสองรุ่นนะคะ ราคาก็ต่างกันไม่เยอะนะคะ ถ้าคิดเป็นเงิน ยู เอส ก็ต่างกันประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญเนาะหลักพันเท่านั้นเองค่ะ สำหรับเรือนนี้นะคะ เราได้มาในราคาราคาเต็มของมันคือ หกหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ เราหน้าร้านเนี่ยค่ะ วันที่เราซื้อมีโปรโมชั่นอยู่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้คะแนนบัตรเครดิต Citibank Prestige ลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครมี Ultima หรือ Premier เนี่ย ก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะ ถึงวันที่ สี่ มกรานะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ ต้องบอกว่าราคาใกล้เคียงกับถ้าไปซื้อที่ยุโรปเลยทีเดียวนะคะ
ถูกใจแล้วนะคะ หนักไหมอะ
แฮปปี้มากๆนะคะ แบรนด์นี้นะคะ Tag Heuer นะคะ เป็นเขาวาง positioning ไว้เป็น affordable luxury brand that would appeal to both traditional customer and new generation นะคะ ก็คือเป็น luxury brand ที่จับในราคาที่จับต้องได้นะคะ ที่ดึงดูดทั้งลูกค้าเก่าและกลุ่มลูกค้า generation ใหม่ๆนะคะสำหรับรุ่น Formula วัน นี้นะคะ เป็นนาฬิกาคอลเลกชันที่ Inspired by Motor Racing นะคะ หรือการแข่งรถสูตรหนึ่งนั่นเองนะคะ
เขาบอกเขาแจ้งว่าในการตัดน้ำได้หนึ่งร้อยเมตรก็จริง
นาฬิกาคอลเลกชันนี้นะคะ
แต่
มีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายนะ
ถ้า เกิดไม่
เขาบอกว่า Target ก็คือกลุ่มคนที่รักที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็ม speed นะคะแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่
นะ ทำงาน ก็กดอีกทีหนึ่งเวลาล้างมือก็เข้าได้ก็ ปิดให้แน่นเลย ดันไปเริ่มขึ้น
ชอบกีฬาในชีวิตเป็นคนเมืองก็ได้นะคะ
ได้เลย
และก็ไม่ไม่มีความกลัวนะคะ เป็น fearless นั่นเองค่ะ เอ ส เอ ของเรานะคะ ชื่อน้องปนดนะคะ หลังจากที่ fitting หลายรอบมากๆเลยนะคะ ก็น้องก็เริ่มสอนนะคะ ว่าเราจะต้องใช้ยังไงบ้างนะ มีอะไรให้มาบ้างค่ะ ฟังเสียงน้องดูนะคะ
คู่มือการใช้งานนะครับเป็นตัวคอสโคโนกราฟตามรุ่นของนาฬิกาเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นใบรับประกันนะครับมีอายุใช้งานสองปี ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ให้ชั้นด้านหลัง ของตัวคู่มือนะครับจะสะดวกกับการหาได้ ถ้าตัวเรือนมีปัญหาอะไรสามารถนำส่งได้ที่สาขาต่างๆนะครับ ตอนนี้จะมีสี่สาขาที่ที่สาขา Central World ครับสยามพารากอนเดอะมอลล์บางแคแล้วก็เดอะมอลล์บางกะปินะครับสี่สาขามีปัญหาส่งส่งได้เลย คู่มือผมจะเก็บไว้ให้ด้านล่างของตัวกล่องนะครับ ขออนุญาตครับ ส่วนตัวสายอะไหล่ที่ผมตัดออกผมจะเก็บไว้ให้ด้านล่างตรงนี้ ถ้าต้องการเปลี่ยนตัดข้อหรือเพิ่มเติมยังไงก็เข้ามาที่ร้านได้เลยเหมือนกันนำสายเข้ามาด้วย แต่ตอนนี้เดี๋ยวคุณลูกค้าจะใส่ไปเลยถูกไหมครับ แต่ผมจะขอแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ที่เข็มเข็มสีเข็มสีส้มตรงยาวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เข็มวินาทีของเวลา แต่เป็นเข็มวินาทีของการจับเวลานะครับ การใช้งานขออนุญาตครับ กดตรงนี้ เข็มเขาจะเริ่มทำงานนะครับ ตรงนี้เป็นเข็มเสี้ยววินาที
อืม
ตัวเข็มวินาทีจริงๆของตัวเรือนนาฬิกาอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับผม
ค่ะ
มันจะกระพริบกระพริบตรงนี้เล็กน้อย
ค่ะ
ถ้าเกิดเข็มสีส้มตัวนี้ตัวยาวอะครับ วนจนครบหนึ่งนาที เข็มตัวนี้จะขยับเป็นหนึ่งนาที
อืม
เป็นตัวจับเวลาว่าจับไปแล้วกี่นาทีครับผม
อืมค่ะ
เดี๋ยวผมมาให้คุณลูกค้าลองชมนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันครบรอบ เข็มจะขยับครับผม
อืม
แล้วก็ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ คือการจับเวลาเราจับตัวนี้นะครับ เราควรหยุดตัวนี้
อืม
เหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจับเวลาตรงนี้แล้วมาหยุดตัวนี้เครื่องจะมีปัญหาได้ เพราะกลไกเขาคือจับหยุด
อืม
ตัวนี้คือตัว reset เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลองชมนะครับผม
อา
เห็นไหมครับเห็นไหมครับจะขยับเป็นหนึ่งนาที
ค่ะ
เรือนนี้นะครับ สามารถจับเวลาได้สูงสุดสามสิบนาทีนะครับครึ่งชั่วโมงเลย พอเราสมมติว่าเราพอใจแล้วเราก็กดหยุดได้เลยครับผม
อืม
ปุ๊บ เขาก็จะหยุด จากนั้นเราก็ reset นะครับ
อื
ทุกอย่างเขาก็จะเลื่อนมาเป็นศูนย์ใหม่หมดเลย
อ๋อโอเค
ครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นเข็มวินาทีนะครับเขาก็เดินของเขาตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าสังเกตได้ว่าถ่านหมดหรือถ่านใกล้จะหมดนะครับให้สังเกตที่เข็มนี้ ถ้าเข็มนี้เริ่มมีการกระโดดหรือแบบเดินไม่ไม่เดินทีละวิอะครับผมเดินกระโดดกระโดดอย่างเงี้ยมันเป็นบ่งบอกว่าสัญญาณคือถ่านใกล้จะหมด สามารถนำเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับจากนั้นผมขออนุญาตแนะนำเรื่องการใช้งานเรื่องการตั้งวันที่และตั้งเวลานะครับ สำหรับตัวระบบโครโนกราฟ ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าหมุนหมุนตัวเม็ดมะยมลงก่อน มันจะคลายเม็ดมะยมออกมามันจะดีดออกมานะครับมันจะคลิกออกมาเมื่อกี้จากนั้นอ่าถ้าคลิกแรก มันจะเป็นวันที่
ค่ะ
ถ้าคลิกสองจะเป็นตัวเข็มเวลา
อืม
แนะนำนะครับถ้ามีการปรับตั้งวันที่ให้ดึงมาคลิกสุดท้ายเลยปรับตัวเข็มเวลาก่อน
อือฮึ
ให้ตัวเข็มเวลานะครับ หลีกเลี่ยงช่วง red zone red zone ของนาฬิกาคือช่วงเลขแปดถึงเลขสี่
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเรามีการปรับเปลี่ยนวันที่ณช่วงเวลาดังกล่าวคือตัวนาฬิกาเขาได้มีการปรับเปลี่ยนวันที่อยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าเรามาปรับเปลี่ยนเหมือนแข่งกับเขา
อืม
ระบบของเขามันก็จะไม่ smooth เหมือนโดนขัดจังหวะครับผม
อืม อือฮึ
ผมเลยแนะนำว่าให้ตั้งที่เวลาหกนาฬิกา หกโมงครึ่ง
ค่ะ
จากนั้นดันเม็ดมะยมเข้ามาให้สุดนะครับ
อืม
แล้วก็ดึงออกไปแค่ขยักเดียวพอ
ค่ะ
เพื่อเตรียมตั้งวันที่ต่อ
อา
สมมุติว่าวันนี้วันเอ่อวันนี้คือวันที่ยี่สิบ
เจ็ด
เจ็ดไหมครับ อ่าทางเราจะแนะนำให้คุณลูกค้านะครับตั้งล่วงหน้าก่อนวันจริงหนึ่งวัน
อืม
เป็นวันที่ยี่สิบหกก่อน
ค่ะ
อ่าลูกลูกค้าลงทะเบียนบัตรไหม
ลูกค้ารู้ทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ เป็นวันที่ยี่สิบหกก่อนนะครับ
อืม
จากนั้นดึงมาขยักที่สองเหมือนเดิมเพื่อจะตั้งเข็มอ่าเข็มนาที
อ๋อ
สาเหตุที่ผมให้ตั้งก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่านาถ้าสมมตินาฬิกาหยุดเดินนะครับ
อืม
เราจะได้รู้ว่านาฬิกาหยุดเดินเวลากลางคืนหรือกลางวัน
อืม
ถ้าเกิดเวลาเป็นเวลากลางคืนถ้าเกินเลขสิบสองวันที่จะเปลี่ยน
อืมแสดงว่านี่เป็นกลางวันอยู่
ใช่ครับผมแล้วก็หมุนต่อไปได้เลย
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้สักครู่นะครับ นะครับพอเที่ยงคืนปุ๊บเปลี่ยนเป็นยี่สิบเจ็ดแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มสามนาที ตอนนี้ก็ตีสามนะครับตีสี่หกโมง
อือฮึ ก็ต้องหมุนอีก
หมุนไปอีกครับผม เป็นสามนาทีนะครับผม
ค่ะ
การปิด กดเม็ดมะยมเข้ามานะครับ จากนั้น ดันเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนขึ้น
อืม
ถ้าเราไม่ดันเข้าไปการหมุนขึ้นคือมันก็จะปิดไม่สนิท
อืม
ถ้าปิดสนิทหมายความว่าตัวนี้หมุนไม่ได้แล้วมันจะแข็งเดี๋ยวคุณลูกค้าลองสัมผัสครับว่ามันหมุนไม่ได้แล้วมันจะแข็ง
อือฮึ
ถูกไหมครับผม ถ้าสมมติว่าเราการตั้งเวลาแล้วหมุนเกินแบบเข็มนาทีเนี้ยเกินไปแบบ เกินไปมากอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราหมุนเกินสามารถหมุนย้อนกลับได้แต่ทางเราจะแนะนำว่าไม่ให้หมุนย้อนเกินหนึ่งชั่วโมงเพราะเป็นการฝืนกับการทำงานธรรมชาติของเขา
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ
มันจะหมุนมันจะกวนเกินไป
อืม
ก็เดี๋ยวน้อยขอแชร์ประสบการณ์ที่เราได้รับจากการใช้บริการน้องประนตที่ Central World Tag Heuer ที่นี่นะคะ อยู่ที่ชั้น G นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เราตั้งใจเข้าไปที่ร้านเพื่อแค่เดินเข้าไปดูว่านาฬิการุ่นนี้หน้าตาเป็นยังไงแล้วราคาในประเทศไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ปรากฏว่าเราเดินเข้าไปถึงเนี่ยน้องก็มาทักทายแล้วก็หยิบนาฬิกาให้ดูแล้วก็พูดด้วยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเท่าไหร่อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะจนคุณจูนแบบอยากได้มากแล้วนะคะ ก็เลยบอกว่าขอไปเดินสองรอบนะคะแล้วจะกลับมาถ้าตัดสินใจว่าจะซื้อจะอนุญาตให้ซื้อนะคะ ปรากฏว่าเราเดินกลับมาที่ร้านนะคะ หลังจากที่เราไปทานชาที่ทไวนิ่งนะ แต่ปรากฏว่าน้องประนตไม่อยู่นะคะ เราก็เลยต้องกลับมาอีกรอบตอนเย็นเพื่อมาซื้อกับน้องประนตเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปลองดูกันได้นะคะ ที่บูธที่ Central World นะคะ ยังไงก็ก่อนจากกันนะคะ Happy New Year ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ